สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเมนูทำง่าย อร่อยเร็วและหอมชีสมากะมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เมนูนี้มีชื่อว่าสลัดข้าวโพดอบชีสค่ะ เป็นเมนูที่ใครทำก็อร่อย เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี จะกินตอนเช้าก็ฟิน ตอนเย็นก็ยิ่งฟินค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะเตรียมข้าวโพดต้มสุกค่ะ วันนี้เราใช้เป็นข้าวโพดหวาน เม็ดอวบๆ ตักใส่พิมพ์ฟอยล์เลยค่ะ จากนั้นเราจะใส่แครอทต้มที่หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆ ลงไปค่ะ สีสันสดใสน่าทานมาก แล้วก็ใส่ไส้กรอกหั่นเป็นเต๋าตามลงไปเลยนะคะ ทั้งหมดนี้จะช่วยให้รสชาติมีความนุ่มหอมและเคี้ยวเพลินค่ะ จากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือครีมสลัดค่ะ บีบลงไปเลยนะคะ ปริมาณตามชอบเลยค่ะ ใครชอบมากบีบหนักๆ ใครชอบน้อยบีบเบาๆได้เลย แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ตอนคนกลิ่นหอมมาก พอเข้ากันดีแล้ว เราจะมาโรยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ โรยตามใจชอบเลยนะคะ จะบางๆพอให้ยืด หรืออยากได้แบบเยิ้ม จะโรยแบบท่วมก็ได้เลยค่ะ ทีนี้เราจะนำเข้าเตาอบค่ะ ตั้งอุณหภูมิที่ 180 องศา ใช้เวลาอบประมาณ 15 นาทีค่ะ แบบนี้ด้านบนจะกรอบๆ หอมๆ และก็มีสีน้ำตาลทองนิดๆ ส่วนด้านล่างก็จะยืดๆ ฟินมาก แต่ถ้าใครชอบแบบนุ่มๆ ไม่ต้องกรอบมาก ใช้เวลาอบแค่ 10 นาทีก็พอค่ะ หลังจากอบเสร็จนะคะ กลิ่นชีสจะหอมมอบอวนไปทั้งครัวเลยค่ะ ยกออกมาร้อนๆ แล้วจะเสิร์ฟได้เลย เนื้อชีสจะยืดแบบนุ่มๆ เวลาตักจะเห็นความยืดของชีส ฟินสุดๆ เมนูนี้กินตอนร้อนคือที่สุดค่ะ หวานมันของข้าวโพด หอมของชีส และความนุ่มของครีมสลัดเข้ากันลงตัวมากๆ ทำง่ายแต่ได้รสชาติที่อบอุ่นมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมลองทำดูนะคะ หรือจะทำไว้เป็นเมนูรองท้องยามหิวก็ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ